โดดเด่นในทุกโอกาสยกระดับให้ทุกครอบครัวที่ต้องการออกไปใช้ชีวิต วันนี้เราอยู่กับรถ เอส ยู วี ที่ดีที่สุดนะคะ Toyota FORTUNER LEGENDER สองจุดสี่ สีขาวหลังคาดำค่ะ กับราคา หนึ่งล้านหกแสนหกหมื่นสามพัน บาท คันนี้หรูหรา น่าขับ เหมาะกับทุกโอกาส เหมาะกับทุกครอบครัวนะคะ ไม่ว่าคุณจะขับรถคันนี้ไปเส้นทางไหนนะคะ ก็จะดูโดดเด่นสะกดทุกสายตาค่ะ ดีไซน์ด้านหน้านะคะ เป็นเอกลักษณ์เฉพาะรุ่นนะคะ เพิ่มเติมในส่วนของโลโก้ Fortuner และโลโก้แก้วค่ะทำให้รถดูโดดเด่นมาแต่ไกลค่ะ ตัวนี้นะคะในส่วนของไฟหน้านะคะ ไฟหน้าดีไซน์ไฟหน้ามาเป็นแบบ Full แอล อี ดี แบบ Dual Projector พร้อม Daytime Running Light มาพร้อมกับความปลอดภัยด้านหน้านะคะ เซ็นเซอร์และกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาค่ะ เสริมความปลอดภัยอย่างดีที่สุดค่ะล้ออัลลอยขนาด ยี่สิบ เป็นเอกลักษณ์เฉพาะรุ่น FORTUNER LEGENDER นะคะ โดดเด่นสวยงามแล้วก็ลงตัวสุดๆค่ะ ตัวนี้นะคะในส่วนของด้านข้างนะคะ ตกแต่งคิ้วหลังคามาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวคิ้วกันสาดนะคะ ฟิล์มเซรามิกนะคะกิฟเลือกที่ดีที่สุดให้ลูกค้านะคะ เป็นฟิล์มเซรามิกนะคะ รับประกัน เจ็ด ปี แล้วก็เลือกเกรดได้นะคะ ว่าความเข้มระดับไหนนะคะ เอาตามใจที่คุณลูกค้าต้องการค่ะ ตัวนี้นะคะในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ มาพร้อมไฟเลี้ยวเรียบร้อยนะคะ กล้องตำแหน่งข้างจะอยู่ตำแหน่งนี้นะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกค่ะ เขาให้กล้องมองรอบคันเลยนะคะ ตัวมือจับนะคะเป็นโครเมียมนะคะหรูหราโดดเด่นค่ะกิฟติดตัวรองประตูมือจับเป็นงาน Kevlar ให้ลูกค้าด้วยค่ะ ในส่วนของบันไดข้างนะคะ ติดตั้งมาให้จากโรงงานเรียบร้อยนะคะ เสริมให้รถดูมีมิติแล้วก็ดูสปอร์ตลงตัวมากขึ้นค่ะกิฟพาไปดูในส่วนของภายในค่ะ ภายในหรูหรามากนะคะ ดีไซน์โดยรวมเป็นโทนสีดำนะคะ ตัดสลับกับสีแดง red wine นะคะ ตัวนี้ความหรูหราเนี่ยที่ให้มานะคะ มาพร้อมกับพวงมาลัย multifunction นะคะ ระบบ push start นะคะ ระบบความปลอดภัยต่างๆ ครบถ้วนค่ะ หน้าจอแบบ touch screen นะคะ cool box มีมาให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็จะมีไฟสร้างบรรยากาศ ambient light ค่ะ เกียร์ออโต้นะคะ เป็นเกียร์ออโต้แบบหก speed ค่ะ มีโหมดการขับขี่ให้เลือกนะคะ ทั้ง Eco Mode และ Power Mode ค่ะ รุ่นนี้นะคะยังมาพร้อมกับเบาะหนังนะคะ เป็นดีไซน์สีดำสลับกับสีแดงค่ะ และยังมีตัว wireless charger เพิ่มขึ้นด้วยนะคะ ในส่วนของเบาะนะคะ เป็นเบาะไฟฟ้านะคะ ปรับได้นะคะ ทั้งหมด แปด ทิศทางทั้ง สองตำแหน่งซ้ายและขวาค่ะ ตัวนี้คุณลูกค้ากิฟต์นะคะ ได้ไหว้รถเอาฤกษ์เอาชัยเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมกับวันนี้นะคะ หอบเงินล้านมานั่งรอแล้วค่ะ มารอรับรถ FORTUNER LEGENDER กันค่ะ มากันทั้งครอบครัวเพราะว่าเป็นรถครอบครัวนะคะ ภายในด้านหลังค่ะ ตอบโจทย์รถครอบครัวนะคะ ภายในด้านหลังกว้างขวางนั่งสบายค่ะ ตัวนี้นะคะมาพร้อมกับตัวจำหน่ายกระแสไฟนะคะ ตัว หนึ่งร้อย โวลต์นะคะ เสียบไฟบ้านได้เลยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ แล้วก็เป็นตัวสายชาร์จ Type C นะคะ สามารถเสียบรองรับได้ค่ะ ครบจบในตัวนี้แล้วนะคะสำหรับ FORTUNER LEGENDER ค่ะ ด้านท้ายดีไซน์โดดเด่นไม่แพ้ด้านหน้าค่ะ มาพร้อมกับเสาอากาศแบบครีบฉลามนะคะ ตัวนี้สวยงามและสปอร์ตด้วยค่ะ ให้มาพร้อมกับตัวสปอยเลอร์ด้านหลังค่ะ เป็นสีดำเงานะคะ โดดเด่นแบบนี้เลย พร้อมกับไฟเบรกดวงที่ สาม ค่ะ ตัวนี้นะคะ โดดเด่นไปมากกว่าใครค่ะ เพราะอะไรไฟท้ายที่ให้มาค่ะ เป็นแบบ แอล อี ดี Light Guiding นะคะ โดดเด่นชัดสะดุดตาแน่นอนค่ะ โลโก้ Toyota นะคะ สีโครเมียมเด่นๆแบบนี้ โลโก้บ่งบอกความเป็น Fortuner แบบนี้นะคะ ยังไม่พอแค่นั้นค่ะ เอกลักษณ์เฉพาะรุ่นค่ะ Legender นะคะ โลโก้แบบมาเต็มๆแบบสะดุดตาค่ะ ต้องบอกแบบนี้ ด้านหลังให้เซ็นเซอร์มาด้วยนะคะ ทั้งหมด สี่ จุดนะคะสำหรับในส่วนของด้านหลังนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า จุด โอเค ห้า จุดนะคะ คุณลูกค้า คือว่าให้ความปลอดภัยเนี่ยมาครบแน่นอน ตัวในส่วนของปลายท่อนะคะ ยังใส่ปลายท่อนะคะ เป็นสแตนเลสเฉพาะรุ่น Fortuner มาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ โอ้โห เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับใครนะคะที่ต้องการหารถครอบครัวรถอเนกประสงค์นะคะ และที่สำคัญนะคะหรูหราดูดีทุกเส้นทางที่คุณขับขี่แน่นอนค่ะ กับ FORTUNER Legender ตัวนี้นะคะ ตอบโจทย์ครบในหนึ่งเดียวนะคะ ไม่ว่าคุณจะเลือกรถคันนี้เป็นคันแรกในชีวิตคันแรกของครอบครัวนะคะ หรือที่บ้านมีรถหลายคันแล้วนะคะ อยากให้คันนี้นะคะ เป็นตัวปิดจบนะคะ ไปพร้อมกับครอบครัวคุณทุกเส้นทางนะคะ รีบมารับนะคะ FORTUNER Legender นะคะ ตอบโจทย์ทุกครอบครัว โดดเด่นทุกเส้นทางที่คุณขับขี่แน่นอน เยี่ยมค่ะ